มาหน่อยชุดเมโทนี่โอ้โหได้แล้ว สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลยแพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็เปิดมานานกว่า 6 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่หน้าต่าง ID หลักกับคลิปเปิดกาชากันอีกแล้วเนื่องจากว่าตอนที่ผมเข้าเกมมาเนี่ยตัวใหม่ก็ได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรนเจอร์ตัวใหม่ดันเป็นธาตุมืดซะงั้นเลยตอนแรกเนี่ยเราเดาทางกันไว้ว่าน่าจะเป็นเรนเจอร์ธาตุแสงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็พลิกล็อกกลับมาเป็นธาตุมืดนั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้หลายๆคนคอมเมนต์บอกว่ามันเก่งมากๆพี่แนะนำให้เปิดตามล่าไว้เลยผมได้ยินคำนี้ปุ๊บโอ้โหมีเหรอที่ผมจะไม่เปิดเก็บไว้เพราะว่าในคลิปนี้ของเราได้ทำการเตรียมงบประมาณมาถึง250 ใบกันเลย บอกได้เลยว่างบเท่านี้เนี่ยสามารถเปิดตามล่าเรนเจอร์โคลโบได้แทบจะครบเซตเลยนอกเหนือจากว่าเราจะเกลือแค่นั้นเองและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยก็คือตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ดันเพิ่มเป็นดาบราชาจระเข้ซึ่งดาบชิ้นนี้เนี่ยถูกนำมาออกจากตู้กาชาไปประมาณปีหนึ่งเต็มๆเลยก็คือหายจากเกมไปนานมากๆแต่รอบนี้ดันนำกลับมาขายบอกได้เลยว่าใครที่ไม่มีเกียร์ดีๆใช้เนี่ยผมแนะนำให้เปิดตามล่าเกียร์ชิ้นนี้ไว้เลยแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า rate drop มันจะเละหรือมันจะเน่าขนาดไหนอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีละกันส่วนตัวผมคิดว่าดาบชิ้นนี้น่าจะจำเป็นมากๆและผมจะหยอดเปิดแทบจะทุกรอบเลยแล้วก็น่าจะเปิดให้ได้เกียร์ชิ้นนี้สัก1ชิ้นในรอบนี้ก็อยากจะได้จริงๆแต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ ไม่น่าจะเปิดตามล่าแล้วเพราะว่าในรอบหน้าเนี่ยก็เป็นในรอบของโคลาโบด้วยนั่นเองและเกียร์ที่ผมต้องการมันน่าจะมาในรอบนั้นด้วยก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีละกันแต่ว่าคลิปนี้ของเราไม่ใช่เรื่องของโคลาโบไม่ใช่เรื่องของเกียร์แต่เป็นเรื่องของแสงมืดในเดือนนี้เพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้มีความสามารถใหม่ที่เพิ่มเข้ามาหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้มากๆและผมก็ไม่รู้ว่ามันเก่งเพราะอะไรแต่ผมก็อยากจะได้เหมือนกับคนดูนั่นแหละเพราะว่าตัวนี้มันใส่ชุด maid เหมือนน้องเลมโอ้โห ตัวอะไรที่ใส่ชุด maid เนี่ยผมอวยหมดเลยตัวน้องเลมเนี่ยเป็นตัวอันดับหนึ่งในใจของผมเพราะว่าน้องเลมใส่ชุด maid ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวอันดับ2เพราะว่าตัว Cony ใส่ชุด maid นี่แหละโอ้โหอะไรมันจะสวยขนาดนี้ ผมบอกได้เลยว่าตัวไหนที่มันใส่ชุด maid เนี่ยผมจะอวยเป็นกรณีพิเศษเลยและคลิปนี้เราต้องเปิดให้ได้ตัวของ Cony ให้ได้เพราะว่าจะเป็นตัวอวยตัวที่2ของผมนั่นเองมาดูกันว่างบประมาณที่เราเตรียมมา250ใบเนี่ยจะได้ตัวของ Cony หรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันเลยมา250ใบกับการเปิดกาชาที่ ID หลักจะเกิดหรือจะดับก็ต้องมาลุ้นกันที่5ใบแรกแหละถ้ามันออก5ใบแรกที่เหลือผมจะเก็บยาวๆไปรอแสงมืดกลางเดือนโอ้โหเตียวหุยเอามาทำไมเองไม่ใช่ชุด maid ผมต้องการชุด maid ไม่ใช่เองชุดอะไรเนี่ยชุดอะไรไม่เกี่ยวอันนี้มาหน่อย ชุด maid โอ้โหไม่ใช่ชุดลูกเสือเอามาทำไมเนี่ย ไม่เอาไม่ใช่ชุดลูกเสือโอ้โห หนักกว่าชุดลูกเสือก็ขนแตงโมแอปเปิลนี่แหละมาหน่อยโอ้โหอะไรเนี่ย มูนซามูไร ตัวอะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรเนี่ยใส่ชุดยูคาตะไปอีกแล้วไม่ต้องการฟังปากผมไว้นะ GM ผมต้องการแค่ Cony ชุด maid เท่านั้นย้ำว่าขอชุด maid ธาตุมืดเท่านั้นมาหน่อยชุด maid ธาตุมืด Cony maid โอ้โห ผมเริ่มจะร้อนแล้วแหละเอามาทำไมเนี่ย Cony ผ้าคลุมผมขอชุด maid ไม่ใช่ผ้าคลุมชมพูมาหน่อยโอ้โหมงอัปลักษณ์ไปไกลๆเลยตัวนี้คำว่าย่อยทิ้งยังใช้สิ้นเปลืองกับตัวนี้เลยมาหน่อยโอ้โหบาวนี่นักสะสม ไม่ต้องการครับจังหวะนี้เราเปิดกันมาก็น่าจะประมาณ20กว่าใบแล้วแหละยังไม่เห็นเลยมาหน่อยโอ้โหไม่ใช่20ใบผมเปิดไป40ใบแล้วมาหน่อยชุด maid Cony โอ้โหได้แล้วโอ้โหหวานเจี๊ยบคนดูโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยไอดีหลักผมเปิดได้แล้วสำหรับ Cony ชุด maid ในงบเพียงแค่45ใบเท่านั้นย้ำอีกครั้งว่า45ใบโอ้โหอะไรมันจะคุ้มค่าขนาดนี้ไอดีหลักของเราอุตส่าห์เตรียมตั๋วกาชามาเกือบ300ใบแต่ดันเปิดได้ในงบเพียงแค่50ตั๋วโอ้โหคุ้มมากตั๋วที่เหลือไปลงกับแสงมืดกลางเดือนและใครที่ยังสงสัยอยู่ว่าแสงมืดกลางเดือนจะเป็นเรนเจอร์ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันอีกทีละกันแต่ว่าตอนนี้เราได้เรนเจอร์ตัวอวยของเรามาแล้วถ้าใครที่นึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ให้เอาหัวน้องเลมมาแปะไว้คือมันจะเป็นน้องเลมในเวอร์ชันก๊อปปี้เลยแหละสำหรับเจ้าตัวของ Cony maid และบอกได้เลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้ผมจะปั้นและเอามาเล่นในทีมเพราะว่าเป็นตัวอวยของผมนั่นเอง นอกเหนือจากว่าผมจะมีน้องเลมเนี่ยผมจะอวยน้องเลมสุดๆเลยแต่ว่าไอดีหลักผมไม่มีน้องเลมไงผมก็เลยต้องมาอวยโคนี่ชุด mage แทนเอาละเราได้โคนี่ชุด mage มาแล้วที่เหลือคือไม่เปิดแล้วครับที่เหลือคือดองไว้ยาวๆเลยเดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรนเจอร์ในเดือนนี้กันหน่อยละกันว่าเรนเจอร์ในเดือนนี้มีความสามารถอะไรเพราะว่าเห็นหลายๆคนบอกว่าเป็นความสามารถใหม่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสามารถใหม่ตรงนี้จะเป็นความสามารถอะไรกันเดี๋ยวเรามาดูกันที่เจ้าตัวของโคนี่กันเลยละกันสำหรับเจ้าตัวของโคนี่ได้ความสามารถใหม่ที่เป็นต่อต้านเพิ่มแร่เองสำหรับต่อต้านเพิ่มแร่ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้อ่านให้ละเอียดเพราะว่าความสามารถตรงนี้มันใช้ได้ทั้งเพิ่มแร่300หน่วยแล้วก็เพิ่มแร่1,000หน่วยด้วยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามว่าอาจจะไม่ต้าน300ไหมอันนี้ก็ผมไปลองทดสอบมาแล้วแหละเพราะว่าความสามารถนี้เนี่ยสามารถต่อต้านเพิ่มแร่300ได้ด้วยเหมือนกันและความสามารถนี้โอ้โหถามว่ามันดีไหมช่วงนี้ผมกล้าพูดเลยว่าบอท PVP โหดมากๆและ rate การติด combo ความสามารถตัดแร่เนี่ยมีการ buff ขึ้นมาด้วย buff มาอย่างโหดเลยตอนนี้ใครที่เจอทีมตัดแร่คู่กับเพิ่มแร่เนี่ยแทบจะรีหนีทุกทีมเลยส่วนตัวที่ผมเล่นทีมตัดแร่กับเพิ่มแร่เนี่ยรู้สึกว่าเกมตั้งรับมันชนะรัวมากๆและเกมเล่นเองเนี่ยผมกดไปทีนึงเรนเจอร์ฝั่งตรงข้ามแทบไม่ออกมาสักตัวเลยบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย meta เพิ่มแร่มาแรงมากๆและตัวนี้จะเป็นตัวที่เอามาแก้ทาง meta เพิ่มแร่แบบจ๋าๆเลยแหละบอกได้เลยว่าใครไม่มีพลาดแน่นอนและตัวนี้มีโอกาสที่จะติด meta สูงมากๆเนื่องจากว่าเป็นธาตุมืดซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะสงสัยว่าทำไมเรนเจอร์ธาตุมืดมันถึงเป็น meta เนื่องจากว่าการมาของเกียร์อัพมืดแล้วก็การมาของอิจิคาตะ special และที่สำคัญเลยคือดาบราชาจระเข้ที่มาในเดือนนี้อีกก็เลยทำให้มันอวยเรนเจอร์ธาตุมืดเป็นพิเศษเลยคือตั้งแต่ที่ตัวเกมเปิดมาเนี่ยเกียร์ธาตุมืดนี่ปาไปแล้ว3ชิ้นแต่ว่าเกียร์ธาตุแสงเพิ่งมาเพียงแค่ชิ้นเดียวโอ้โหคิดดูสิคนดูไม่อวยธาตุมืดจะให้ไปอวยธาตุแสงแล้วแบบนี้และความสามารถที่เขาให้มาอีกหนึ่งความสามารถก็เป็นความสามารถในการขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูซึ่งความสามารถนี้เนี่ยไม่เห็นกันมานานมากๆแล้วแล้วก็มาอยู่ในตัวของโคนี่เมดอีกถามว่ามันดีไหมผมว่ามันพอแก้ขัดได้แหละเหมือนกับตัวที่เป็นตัวตรงกันข้ามกับเจ้าตัวของบอสคนนอกกฎหมายอย่างเช่นเจ้าตัวของบอสคนนอกกฎหมายเนี่ยจะเป็นต่อต้าน5วิกับ combo ตัดแร่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นต่อต้านเพิ่มแร่กับ combo หยุดนั่นเองก็คือเป็นความสามารถที่ตรงกันข้ามกันแต่ว่าการใช้งานเนี่ยใช้คู่กันได้เลยสำหรับเจ้าตัวของโคนี่เมดส่วนความสามารถเนี่ยสำหรับ skill ที่1จะเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 30% 7 วิสร้างความเสียหาย 3,300 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่และโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วยนั่นเอง ซึ่ง damage ตรงนี้จะเป็น damage กระเด็น แล้วก็มีความสามารถในการลดหลบทักษะด้วย ถือว่าแรงมากๆเลยสำหรับความสามารถตรงนี้ ถามว่ามีการข้ามไหมตอนนี้ข้อมูลยังไม่มา เดี๋ยวถ้าข้อมูลมา เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกคลิปนึงละกัน ส่วนอีกหนึ่งความสามารถเนี่ยจะเป็นความสามารถไฮไลท์เลยก็คือ ความสามารถนี้จะเป็นการเรียกโคนี่เมดอีกตัวออกมานั่นเอง ซึ่งโคนี่เมดตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษกว่าตัวต้นแบบก็คือ จะเปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุนั่นเองและตัวนี้บอกได้เลยว่าจะอัญเชิญมาอยู่ที่ 10 วินาทีนั่นเอง ซึ่ง 10 วิตรงนี้จะใช้ skill เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้น ถามว่านอกเหนือจากนั้นจะออก skill ไหม อันนี้เท่าที่ผมไปดูมาคือไม่ออกเลย คือจะออกเพียงแค่ตอนที่ summon ออกมาเพียงแค่นั้น นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นตัวยืนขวางนั่นเอง ส่วนความสามารถเกียร์ที่เราติดให้กับเจ้าตัวของโคนี่เมดเนี่ยจะไม่นับใดๆทั้งสิ้น จะนับเพียงแค่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยจะนับหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะนับค่าเกียร์โดนแน่นอนด้วย เพราะว่ามันแม่นมากๆเลยสำหรับ skill ตรงนี้ แล้วก็ความสามารถเนี่ยจะเหมือนเดิมกับ skill ที่ 1 เลย แต่ว่าจะแตกต่างแค่นิดเดียวคือเปลี่ยนศัตรูธาตุแสงไปไร้ธาตุแค่นั้นเลย ถามว่ามีประโยชน์ไหม ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นยุคสมัยนี้เนี่ย ฟังปากผมนะคนดูคือไม่มีประโยชน์เลย เอาง่ายๆ คือเป็น skill ที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะ Ranger ธาตุแสงตอนนี้ที่มันตึงๆเนี่ยมันมีเพียงแค่บาวล็อกเท่านั้นที่เขาใช้กัน นอกเหนือจากนั้นแทบจะไม่มีคนใช้เลย เอาตรงๆ คือไม่มีคนเล่นธาตุแสงเลยในยุคปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นธาตุมืดกันเป็นหลักนั่นเอง ก็เลยความสามารถนี้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่า damage ของเขามีถึง 2 skill เลย ถือว่าแรงมากๆ และก็ใช้งานได้ดีแน่นอน แล้วก็ความสามารถ 9 ดาว ก็มีความสามารถที่ดีถึง 4 ความสามารถกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการต้านทักษะของธาตุมืด ซึ่งความสามารถนี้ดีมากๆ ใครที่เอาไปใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าตัวชนธาตุมืดแทบทุกตัวในเกมเนี่ยแพ้ทางเจ้าตัวของโคนี่เมดหมดเลย ไม่มีตัวไหนยืนขวางตัวของโคนี่เมดได้เลย แม้กระทั่งการตีปกติโคนี่เมดก็สามารถเก็บตัวแท้งธาตุมืดเลือด100 ล้านได้แบบสบายๆเลยแหละสำหรับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ใครที่ต้องการตัวละลายแท้งตัวดีๆ ตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆ และความสามารถต่อมาที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นความสามารถในการต่อต้านไอเทมน้ำแข็ง ซึ่งตรงนี้ก็ถามว่าดีไหมสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่แหละ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเพียงแค่ 3 ความสามารถหลักๆ ก็จะมีต่อต้านการต้านทักษะแบบนี้ แล้วก็จะมีสร้างร่างโคลนบวกกับความสามารถโจมตีครั้งสุดท้ายนั่นเอง ถ้าให้ดีเนี่ยผมแนะนำเป็นสร้างร่างโคลนกับโจมตีครั้งสุดท้าย เพราะว่าถ้าใครที่ได้ 2 ความสามารถนี้มา มันจะเสริมให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นอีกหนึ่งระดับกันเลย เอาละเราไปพูดคุยเกี่ยวกับ Ranger ตัวคู่รองกันบ้าง ก็ไม่เชิงว่าเป็นตัวคู่รองหรอกก็น่าจะเป็นอนาคต Ranger ตัวเกลือแห่งตู้กาชาละกันสำหรับตัวแรกเนี่ยตัวเกลือก็คือเจ้าตัวของซารี่พาเฟ่โซดานเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยความสามารถอาจจะไม่ได้โดดเด่นเนื่องจากว่าเป็นสายไหวพริบธาตุไฟ เรื่องความเปราะบางเนี่ยผมยกให้สูงมากๆเลย เพราะว่าสายกับธาตุเนี่ยก็ปาไปแล้วครึ่งหนึ่งส่วนความสามารถเนี่ยก็จะมียกเลิกทักษะอมตะ แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตี ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็สร้างความเสียหาย 400 ทุกๆ 10 วินาที เอาง่ายๆคือจะเป็น damage พิษที่ damage รวมกัน 4,000% แล้วก็ทะลุด้วยก็ถือว่าแรงมากๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถเนี่ยจะเป็นความสามารถในการ buff ซึ่งจะ buff เพิ่มแม่นยำทักษะฟื้นฟูพลังชีวิตแบบต่อเนื่อง 7 วินาที แล้วความสามารถตรงนี้ถามว่าดีไหมผมว่าโอเคเลยแหละสำหรับความสามารถนี้ ความสามารถที่เขาให้มาเป็นพีชีพระดับ 2 ซึ่งความสามารถนี้ติดดีมากๆ ใครที่ลองไปเล่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็คงจะรู้ว่าพีชีพ2ในวันติดทีนึงคือรัวๆกันเลยแหละ ส่วนความสามารถ9ดาวที่เขาให้มาแน่นอนแหละก็ต้องเป็นความสามารถใหม่อยู่แล้วก็คือต่อต้านการใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งความสามารถนี้บอกได้เลยว่าจะต่อต้านความสามารถที่เป็นศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น ไม่รู้ว่าก็ตามที่เห็นเลยว่าระดับ 2 ก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกันตะกี้ผมลืมเลื่อนดูนั่นเองอะความสามารถต่อมาเป็นความสามารถกิกี้ก็คือต่อต้านการเปลี่ยนสภาพอันนี้ไม่ดีเลย แต่อีกหนึ่งความสามารถคือสร้างร่างโคลนอันนี้ถือว่าดีมากๆ ใครที่ต้องการแบบการสร้างกลุ่มเร็วๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันตัวต่อมาเป็นเจ้าตัวของ KM ซึ่งตัวนี้ผมเดาทางไว้ว่าน่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงแต่ที่ไหนได้ลุงเคใส่วิกโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆลุงเคตั้งแต่ที่ผมเห็นมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วลุงเคจะมีสไตล์ในการจัดทรงผมของเขาคือเรียบๆแต่ตัวนี้แหวกแนวคือปล่อยผมเลยโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆกับลุงเคเอาละไม่รู้ว่าลุงเคในรอบนี้จะเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยมา ลุงเคเป็นสายพลังธาตุไฟก็ถือว่าโอเคแหละแต่ไม่รู้ว่า skill จะเป็นยังไง skill ที่ 1 จะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มต้านทักษะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยส่วนอีกหนึ่งความสามารถจะเป็นการยกเลิกผล buff ของศัตรูสร้างความเสียหาย 3,600 แล้วก็ลดการใช้ทักษะของศัตรูอีก 50% 7 วินาทีความสามารถนี้ไม่มีทะลุอมตะก็ถือว่าแอบเซ็งเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรละกันความสามารถก็จะเหมือนเจ้าตัวของแซลลี่ตัวนั้นเลยคือไม่ต่างกันมากแล้วก็ความสามารถในร่าง9ดาวก็เหมือนกันเด๊ะๆเลยใครที่ต้องการความสามารถใหม่เรนเจอร์ในเดือนนี้มีทุกตัวเลยใครเปิดได้ตัวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ด้านล่างคลิปนี้ละกันและที่สำคัญเลยคือเกียร์ใหม่เนี่ยหลายๆคนสงสัยว่ามันจะอยู่ถึงวันไหนพี่คือผมกล้าพูดเลยว่ามันอยู่ถึงวันที่ 5 เท่านั้นหลังจากวันที่ 5 ไปหมดแล้วไม่รู้ว่าจะนำเอาในกล่องการันตีเนี่ยจะออกไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะยังค้างคาแบบนั้นหรืออาจจะแบบมาขายเป็นกรณีพิเศษก็ได้แบบขายช่วงนี้แบบรัวๆเลยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องรอดูกันอีกทีแล้วกันว่าจะเพิ่มไหมส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามันเพิ่มโอกาสดาบมาเนี่ยยังไงก็ต้องเพิ่มโอกาสเครื่องประดับมาแน่นอนผมการันตีเลยว่ายังไงก็ต้องเพิ่มมาแน่นอนเพราะว่าถ้าเขาทำมาขนาดนี้แล้วถ้าเขาไม่ทำเครื่องประดับมาอีกเนี่ยผมว่าอาจจะเสียของนิดนึงละกันใครที่ต้องการเกียร์เซตนี้เนี่ยหรือว่ายังตามล่าดาบราชาจระเข้อยู่อยากจะได้ในงบประหยัดผมขอแนะนำเลยคือไปเติมก็ได้ที่ร้านเจนะค้า Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจัดแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษหรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจเกียร์แพ็กเกจเรนเจอร์ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจนะค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone LD Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวัน หรือว่าแพ็กเกจรายปีแบบราคาประหยัดก็สามารถไปจัดกันได้ ที่ร้านเจนาประค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิป แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันถือว่าความใฝ่ฝันของผมที่อยากจะได้ตัวชุด maid ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่เปิดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ